ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับดราม่าไม่จบไม่สิ้น ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชาพลิกลิ้นค่าลิขสิทธิ์เดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีโก่งราคาแพงพิเศษสำหรับประเทศไทยแถมปรับเปลี่ยนมวยไทยเป็นกุนขแมร์อีกด้วยจนทีมไทยไม่ส่งแข่ง ขณะที่กระแสเคลมโบเดียยังซัดกันนัวจนกองเชียร์ไทยโหวตไม่ดูในกีฬาซีเกมครั้งนี้ ดอกเตอร์สิขเรศชี้กฎ must have บังคับใช้เมื่อได้ลิขสิทธิ์เท่านั้น ยังคงไม่ได้ข้อยุติเรื่องการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งประเทศไทยนั้นยังอยู่ระหว่างการเจรจากับเจ้าภาพถึงเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ เนื่องจากในครั้งนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนไปจากเดิมโดยเฉพาะเรื่องลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมในครั้งนี้ด้วย เริ่มกันวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ cambodia สองพันยี่สิบสาม ดอท คอม เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ระบุว่าคณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ได้เปลี่ยนแปลงประเพณีเดิมของการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์โดยการเริ่มขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันซึ่งที่ผ่านมาชาติเจ้าภาพจะปล่อยให้แต่ละชาตินำสัญญาณกลับไปถ่ายทอดสดแบบฟรีๆ ซึ่งเรื่องนี้ได้รับความเห็นชอบร่วมกันจากสหพันธ์ซีเกมส์ การแหวกกฎเก็บค่าลิขสิทธิ์ของเขมร นายวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม เปิดเผยว่า เราประสบความสำเร็จอีกครั้งโดยมีการเปลี่ยนแปลงประเพณีเดิมของซีเกมส์ และเราต้องทำงานหนักเพื่อขายลิขสิทธิ์นี้เพื่อเปิดประตูสู่ซีเกมส์ครั้งต่อไป ทุกชาติเรียกร้องให้กัมพูชาเริ่มทำสิ่งนี้เนื่องจากการขายลิขสิทธิ์นั้นได้กำไรแต่ในอดีตมักจะออกอากาศโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนำไปสู่การสูญเสียมูลค่า กัมพูชาจึงประสบความสำเร็จในการริเริ่มขายลิขสิทธิ์การออกอากาศและได้รับสิทธิอย่างเต็มที่ในการขายลิขสิทธิ์การออกอากาศทางโทรทัศน์ด้วยทั้งนี้เดิมทีชาติเจ้าภาพซีเกมส์ที่ผ่านมาจะไม่เรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์โดยจะปล่อยภาพให้ชาติต่างๆรับชมแบบฟรีๆแต่จะแลกกับค่าธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆจึงไม่เรียกลิขสิทธิ์ มากที่สุดคือเวียดนามที่เรียกเงินชาติละ หนึ่งหมื่น เหรียญหรือประมาณ สามแส นสี่หมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ก่อนหน้านี้เคยมีชาติที่พยายามเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์สูงถึง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาท สมัยที่ลาวเป็นเจ้าภาพในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่สุดท้ายนั้นไม่มีใครจ่ายจำนวนนั้นก็ยังได้ดูตามปกติ พร้อมๆกับข่าวที่ออกมาว่า ค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมส์จากกัมพูชาในครั้งนี้สูงถึง แปดแสน เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ ยี่สิบแปด ล้านบาท ทำให้ฝ่ายไทยยังไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องดังกล่าว การกลับลำไม่มีลิขสิทธิ์ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวัดจำเริญ เลขาธิการคณะกรรมการจัดงานซีเกมกัมพูชา หรือแคมซ็อก ออกมาระบุว่า รายงานข่าวของสื่อมวลชนไทยเกิดความผิดพลาดอย่างแน่นอน กัมพูชาไม่เคยเรียกร้องค่าลิขสิทธิ์สำหรับการถ่ายทอดสด การที่สื่อไทยบางสำนักรายงานนั้นไม่ถูกต้อง เนื่องจากการเจรจาระหว่างแคมซ็อกกับทางการไทยยังดำเนินการอยู่ ค่าธรรมเนียมขั้นสุดท้ายจะเป็นไปตามที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน และกัมพูชาจะยังไม่มีการตัดสินใจในเรื่องนี้ เราไม่ได้บังคับให้ใครต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ ค่าธรรมเนียมการถ่ายทอดสดจะพิจารณาจากข้อมูลด้านการตลาดและขนาดของผู้ชมแต่ละกรณี ดังนั้นแต่ละประเทศจึงแตกต่างกันไป วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการพูดคุยเพื่อหาทางออก เนื่องจากตัวเลขที่ถูกเรียกค่าลิขสิทธิ์มานั้น ตนคงไม่สามารถที่จะเปิดเผยตัวเลขได้ แต่ถือว่าใกล้เคียงตามรายงานข่าวก่อนหน้านี้ ซึ่งถือว่าสูงเกินไป เราคงต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ให้ทาง T-Sport เป็นผู้เจรจา ส่วนข้อถามที่ว่าทางกัมพูชาปฏิเสธว่าไม่ได้เรียกค่าลิขสิทธิ์ในตัวเลขดังกล่าวนั้น ถ้าเป็นจริงถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะทางเราไม่อยากจะจ่ายแพงขนาดนั้น เพื่อที่ประชาชนจะได้ดูการแข่งขันซีเกมส์อย่างทั่วถึง การกลับกลอกพลิกลิ้นกลับไปกลับมาของกัมพูชา เชื่อว่าทุกฝ่ายก็งงกับแนวทางของเจ้าภาพว่าจะเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์หรือไม่ เดิมทีบอกว่ากีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ได้เปลี่ยนแปลงจากประเพณีเดิมของการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ด้วยการเริ่มขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขัน ต่อมาพอปูดเรื่องตัวเลขค่าลิขสิทธิ์ที่แพงมาก กลับบอกไม่มีค่าลิขสิทธิ์แล้วบอกเป็นค่าธรรมเนียมแทน ล่าสุดนายวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการจัดงานซีเกมส์กัมพูชาออกมากล่าวว่า กัมพูชาไม่ได้กำหนดราคาสำหรับลิขสิทธิ์ของการออกอากาศกีฬาซีเกมส์ครั้งนี้ สิ่งนี้ขึ้นกับการเจรจาเรื่องมูลค่าการตลาด มันสมเหตุสมผลแล้วที่ประเทศที่มีการตลาดขนาดใหญ่จะถูกตั้งราคาสูง มันขึ้นอยู่กับการเจรจากับผู้ซื้อที่มีศักยภาพ สรุปว่ากัมพูชาคิดค่าลิขสิทธิ์ใช่หรือไม่ หรือเปลี่ยนจากค่าลิขสิทธิ์มาเป็นค่าธรรมเนียม ซึ่งในทางปฏิบัติแล้ว ค่าธรรมเนียมที่เคยเก็บกันที่ผ่านมาจะเก็บกันไม่แพง เช่น หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ เท่าที่ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยพูดออกมา ก็พอจะเดาออกมาว่า ค่าธรรมเนียมนี้อาจสูงกว่าในอดีต ส่วนจะใกล้เคียงกับราคาที่เคยหลุดออกมาแล้ว ราว แปดแสน เหรียญหรือไม่ ตรงนี้ไม่มีใครทราบ ซีเกมส์อยู่ใน Must Have สำหรับประเทศไทยแล้ว การแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือกีฬาซีเกมส์ ถือเป็นหนึ่งในเจ็ดรายการกีฬาตามประกาศของคณะกรรมการกิจการเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์รายการโทรทัศน์ที่สำคัญที่ให้เผยแพร่ได้ โดยเฉพาะบริการโทรทัศน์ที่เป็นการทั่วไปที่ต้องจัดให้มีการถ่ายทอดสดที่เรียกกันว่ากฎ Must Have ประเทศไทยมีข้อถกเถียงกันเรื่องลิขสิทธิ์กีฬานั้นมาโดยตลอด คนไทยเกือบไม่ได้ชมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากกฎ Must Have ส่งผลให้ไม่มีเอกชนรายใดประมูลลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก เนื่องจากไม่คุ้มค่าในการลงทุน สุดท้ายรัฐบาลต้องเข้ามาเป็นโต้โผใหญ่ในการซื้อลิขสิทธิ์ราว หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท เป็นเงินจากกสทช หกร้อย ล้านบาท ที่เหลือหาจากภาคเอกชน ไม่นานนักมีรายการฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง หรือ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นรายการที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่ต้องถ่ายทอดสดตามประกาศของกสทช เดิมรายการนี้มักมีผู้เข้ามาซื้อลิขสิทธิ์แล้วถ่ายทอดสดอยู่เสมอ เพราะถือว่าเป็นรายการที่นักฟุตบอลทีมชาติไทยมีความหวังที่จะได้ครองแชมป์ได้มากกว่าชาติอื่น แต่ครั้งนี้ผู้ถือลิขสิทธิ์ไม่แบ่งขายเหมือนครั้งก่อนๆ จนไม่มีใครกล้าซื้อ และมีความเป็นไปได้ว่าอาจไม่มีการถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์ เห็นได้จากการแข่งขันนัดแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ตอนไทยพบบรูไน ซึ่งผลการแข่งขันไทยชนะไป ห้า ประตูต่อศูนย์ และไม่มีการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ ในที่สุดได้ภาคเอกชนอย่างกองสลากพลัสที่ทุ่มเงินกว่า หกสิบเจ็ด ล้านบาท ซื้อลิขสิทธิ์จนคนไทยทั้งประเทศได้ชม และทีมชาติไทยก็ได้ครองแชมป์อาเซียนสมัยที่เจ็ดด้วย ล่าสุด ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ ธรรมเนียมเดิมของซีเกมส์ไม่มีการเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ แต่ครั้งนี้พบว่ามีการแจ้งตัวเลขค่าลิขสิทธิ์ที่สูงมากสำหรับประเทศไทย ขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจา ดราม่าเคลมโบเดีย คนไทยเชียร์ไม่ดู ที่จริงกีฬาซีเกมส์ถือเป็นรายการหนึ่งที่คนไทยนิยมมาก โดยมาตรฐานด้านกีฬาหลายประเภท ที่คนไทยนั้นมีโอกาสที่จะคว้าเหรียญทอง แต่ซีเกมครั้งนี้ค่อนข้างจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกัน ระหว่างทีมกีฬาของไทยกับเจ้าภาพอย่างกัมพูชา มีปัญหาด้านการจัดการแข่งขันที่ถอดชื่อกีฬามวยไทยออกจากการแข่งขัน แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นกุนขแมร์แทน ส่งผลให้ประเทศไทยประท้วง โดยการไม่ส่งกีฬามวยเข้าการแข่งขัน นอกจากนี้ยังมีสงครามบนโลกโซเชียล ระหว่างคนไทยกับคนกัมพูชา ซึ่งตอบโต้กันหลายเรื่องและหลายเหตุการณ์ กัมพูชามักจะอ้างอิงว่าวัฒนธรรมต่างๆ ทั้งของประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆ มีต้นกำเนิดมาจากกัมพูชาทั้งหมด จนคนไทยเรียกในเชิงประชดประชันว่าเครมโบเดีย ตอนนี้หลายความเห็นบนโลกโซเชียลแสดงความเห็นออกมาว่าไม่ต้องการที่จะดูการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ในครั้งนี้ จากอารมณ์ที่คุกรุ่น เรื่องที่มีการตอบโต้กันไปมานั่นเอง กฎไม่ได้บอกให้ซื้อ ไม่มีคือไม่มี ขณะที่ประเทศไทยมีกฎ must have ตามประกาศของกสทช ข้อที่สาม ที่ระบุให้รายการโทรทัศน์แบบถ่ายทอดสดตามที่กำหนดไว้ ในภาคผนวกของประเทศนี้มีเจ็ดรายการกีฬา ถือเป็นรายการโทรทัศน์ที่สามารถให้บริการแก่ประชาชนได้ ภายใต้การบริการโทรทัศน์ที่เป็นการทั่วไปเท่านั้น การดำเนินการอื่นใดนอกเหนือจากที่กำหนดไว้ในข้อที่สาม ต้องได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการก่อน ดอกเตอร์สิขเรศ ศิราการ นักวิชาการอิสระด้านสื่อดิจิทัลและสื่อใหม่กล่าวว่า กฎกสทช ที่จริงแล้วไม่ได้มีการบังคับ อย่างกรณีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ ที่คนไทยนั้นเกือบไม่ได้ดูบอลโลกด้วย ครั้งนั้นถ้าไม่สามารถหาเงินมาจ่ายค่าลิขสิทธิ์ได้ก็ไม่ได้รับชม ซึ่งเกิดขึ้นได้แม้การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอยู่ในกฎ must have ด้วยเช่นเดียวกัน กฎไม่ได้บอกให้ซื้อ ไม่มีคือไม่มี แต่ถ้ามีหรือได้ลิขสิทธิ์มา ก็เข้ากฎ must have ต้องถ่ายทอดสดตามประกาศ เรามาดูซิว่าใครจะใจแข็งกว่ากัน แหล่งข่าวจากวงการโทรทัศน์กล่าวว่า เรื่องลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาในระยะหลัง จะมีเรื่องของตัวเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกอย่างอยู่ที่ข้อตกลงระหว่างกัน อย่างฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ เราก็เกือบจะไม่ได้ดู เพราะผู้ถือลิขสิทธิ์ขึ้นราคาเปลี่ยนรูปแบบการขาย ครั้งนั้นได้นายทุนที่ขายลอตเตอรี่ออนไลน์เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ไม่ต่างกับฟุตบอลโลก ถ้าการเมืองไม่กระโดดลงมาก็คงไม่มีทางได้ดูกัน ส่วนกีฬาซีเกมส์ต้องดูข้อตกลงว่าสมาชิกในอาเซียนจะเห็นด้วยกับค่าลิขสิทธิ์แบบนี้หรือไม่ ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกสทช.พร้อมเข้ามาสนับสนุนเรื่องงบประมาณก้อนนี้หรือไม่ หรือถ้าแพงเกินไปจนไม่ซื้อ เมื่อไม่ได้ลิขสิทธิ์มาก็ไม่สามารถถ่ายทอดสดได้ ส่วนจะมีการหารือกันหรือพูดคุยกันทางช่องทางอื่นได้ เช่น สตรีมมิ่ง ฝ่ายที่ขายลิขสิทธิ์ก็ต้องการขายให้ได้เงินมากที่สุด ขายกันตามขนาดเศรษฐกิจและโอกาสของความสำเร็จของนักกีฬาประเทศนั้น อย่างฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ เขาก็ขายให้ไทยราคาที่สูงกว่าที่อื่น มันถือเป็นการต่อรองระหว่างกัน ใครใจไม่ถึงก็ต้องยอมอีกฝ่าย แต่ถ้าเสนอเงื่อนไขมากจนเกินไป ก็ไม่มีการซื้อลิขสิทธิ์ เจ้าภาพก็จะไม่มีรายได้ หรือรายได้นั้นก็จะเป็นศูนย์ในทันที ซึ่งเรื่องนี้เรามารอดูกันนะครับ ว่าจะออกมาแบบไหน ไทยจะยอมเสียเปรียบหรือไม่ หรือท่านที่รับชมและรับฟังมีความคิดเห็นประการใด ลองมาแชร์ความคิดกันได้นะครับ